สวัสดีครับ พบกันตอนบ่าย พบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ วันนี้ได้ลงมาอัปเดต ห้องครัวนะครับ ห้องน้ำคือเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ปูกระเบื้อง ส่วนห้องครัวก็ยังต้องเหลือแค่ประตู แล้วก็เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ส่วนจะเพิ่มเติมนั้น มันก็มีเป็น ถ้าเพิ่มเติมก็เป็นชั้นเนาะ ชั้นวางเนาะ
ครับครับ
ก็ชั้นวางก็
ชั้นวาง
วางถ้วยวางจานวางสิ่งของนะครับ เพราะว่ามันเป็นห้องกว้างนะครับ ขนาดได้เม็ดกว่าหนึ่งครับ ห้องครัว
แปดคูณแปดคูณหกเมตรหมดแล้ว
แปดคูณหกเมตร ความกว้างแปดคูณหกเมตรกว้างนะครับ แต่ทีนี้มันจะได้เวลาวางของเราก็วางเป็นชั้นเป็นชั้นเอา เดี๋ยวตอนนี้ห้องซักล้าง คือเวลาทำเห็ดคั่วเห็ดอย่างแล้วก็เอาเข้ามาล้างในห้องนี้นะครับเดี๋ยวมาดูครับ ทางนอกข้างในเรือสาบไปเลยเนาะ
ครับเบอร์เดียว
อ่าสร้าง
แม่อ่างนี่ละ
สาบไปเรียบร้อยแล้ว
อย่างเดียว
ก็มาดูอ่างนะครับ ที่ให้ที่ถามเรื่องอ่าง ก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูก็ได้ครับ เนี่ยครับสูงสูงสูงเท่าไหร่ครับนี่ครับช่าง จากพื้นขึ้นมาเนี่ย
เม็ดบ่สูงเม็ดพวกแล้วมัน
เมตรหนึ่งเนาะ
ห้าก้อน
อ่าจะเป็นพอดีพอดีล้างนะครับ ความลึกจากขอบเม็ดนี้ลงไปก็ประมาณสิบห้าเซนเนาะขอบมันนี่ครับ
เรางั้นแหละ
กว้างก็ประมาณกว้างเท่าไหร่นี่ครับ
กว้างหกสิบหกสิบเก้าเจ็ดสิบหกสิบเก้าเก้า
หกสิบเก้าประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ จากนี่มานี่ มานี่ผนังตรงนี้เจ็ดสิบเซนแล้วจะต่อท่อ ท่อต้องท่อใส่สามใส่สามัน
สี่ห้าอันเนี่ย
บ่ท่อทิ้งอ่ะก็ดีคือกันมันในไวต่อท่อก่อนแล้วก็ตีตุ๊กตาแล้วก็วางแผ่นเทพื้นเอาครับนะครับ ส่วนตกแต่งอย่างอื่นนั้นก็เป็นเรื่องอนาคต แต่ตอนนี้ก็ต้องเทเป็นชั้นวางก่อนก่อก่อแบบนี้แล้วก็มีงานฉาบเข้ามาเนาะเทแล้วก็ฉาบก็จบ ถ้าเหลือตกแต่งก็คือใส่ปูกระเบื้องเนาะถ้ามีโอกาสมีทุนมีอะไรก็ปูกระเบื้องครับ นี่ครับ
นี่นี่
เรียบร้อยนะครับสวยดี เดี๋ยวรออีก นิดนึงเดี๋ยวจะอัปเดตส่วนระแนงก็เหลือแค่ ที่อยู่กับท่านผู้ช่วยแล้วครับเหลือช่องเล็กๆนั่นก็ เหลือแค่นี้เนาะท่านผู้ช่วยเนาะ
ครับ
เหลือแค่นี้ก็จบ
ใช่น้อยนึงจบไปละ
อืมนี่เหลือนิดเดียวเองครับ
เดี๋ยวประตูบัดนี้
งาน งานส่วนบนก็จบก็เหลือแค่
ครับน้ำยังประตูแล้วครับ
อ่าเท เทร่องนั้นแล้วก็ฉาบเทพื้นประตู ก็ ชั้นล่างก็ถือว่าจบ
แล้วก็ตะข่าย
อืมยังยิงตะข่ายเนี่ย นี่ครับนี่เนี่ยรอบ ใส่ตะข่ายทุก
ครับครับ
อืม โอ้สวยสวยสวยเป็นยังไงก็ ถ้ามีโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็กระเบื้อง ห้องน้ำห้องครัวห้อง ซักล้าง ตรงอ่างล้างนั่นแหละครับตรงที่กำลังทำอยู่นี่กำลังก่อ เพิ่นจะฉาบแล้วนี่ครับ ส่วนระแนงด้านหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับเดี๋ยวอัพยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูที่อีกทีอ่ะ เป็นช็อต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 เช้า เย็นเช้าเย็น นะครับ แต่วันนี้คง มีปัญหาเรื่องนั้นนะครับ อ่าท่านผู้ช่วยโบกมือบ๊ายบายครับ